เขาขำอะไรกันน่ะ
ฮะ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์ชัยสิทธิ์
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อเลยนะพระเจ้าค่ะ จากเมืองไปตั้งแต่เยาว์ชนะสา
ที่จะไปยาวๆเลย
กลับมาครั้งนี้สง่างามมากเลยนะพระเจ้าค่ะ
สง่างาม คนสง่างามต้องเขียนคิ้วเส้นเดียวอย่างเจ้าเหรอ
เชิญประทับท่านในเลยพระเจ้าค่ะ
นึกยังไงเนี่ยทาตาแดงยันคิ้วเลยเนี่ย
มันเป็นสไตล์
คนดีรูปร่างดีเนาะแต่งอะไรก็หล่อกูบรรจงตั้งนานได้แค่เนี้ย
ฟาบาท
เราก้าวยาวไม่ได้เรากลัวขาด
อดใจรออีกสักครู่เถอะพะยะค่ะฟาบาท
ใช่ชัยสิทธิ์ลูกชายเราหรือเปล่า อยากจะเห็นหน้าตั้งนานแล้ว
ยังไงวะเนี่ย
ฮะ ชัยสิทธิ์ลูกพ่อ
โอ้ฟาบาท โอ้โห
โอ้โหลูกพ่อ
ป๊าป๊า
โอ้โหดูสิลูก ร้องห่มร้องไห้
เสียใจป๊าทิ้งลูก
โอ้โห ไม่ได้ทิ้งพ่อส่งให้เจ้าไปศึกษาเพลงดาบเพลงทวนลูกพ่อเป็นยังไงบ้าง
ศึกษาอะไรล่ะพ่อ
เป็นยังไงลูก
ลำบาก
ลำบากเหรือลูกพ่อขอโทษ
เวลาจะกินก็ไม่ได้นอน
โอ้โห
เวลาจะนอนยังไม่ได้นั่งเลย
จะ
พ่อหาขอฟ้องพ่อหน่อย
ฟ้องเรื่องอะไรลูก
มาที่เนี่ยวัดบำรุงลื่นเนี่ย
ทำไมอะลูก
แต่ว่าบาปไปคนที่นี่รับรถดีนะพ่อ
รับดีไหมลูก
หนูก็ไปนู่นเลยขับตามสอนรามมาไปประตูที่สอง
เป็นไงลูก
รปภคนแรกเห็นโบกเลยเป่าปีดปีดปีดส่งให้คนที่สอง
เออเป็นยังไงต่อ
คนที่สองเห็นหนูโบกเลยเป่าปีดปีดปีดส่งให้คนที่สาม
อืม
ไอคนที่สามเห็นโบกปีดปีดปีดเป่าให้หนูออกนอกวัดไปเลย
ก็ไป
ไม่มีที่จอด
อะไรวะลานเบลอเต็มหมดแล้วเหรอ
เต็มหมดเลยพ่อ พ่อฮะ
แล้ว เป็นยังไงลูก
อยากมีเมีย
เจ้าอยากมีเมียแล้ว
อยากมีเมีย
โอ้ลูกพ่อทำไมอยากมีเมียแล้วลูกเป็นยังไง
เมื่อก่อนมีเมียเป็นพันนะ
มีเป็นพันๆคน
เออมีทีเสียพันหนึ่ง วันนี้ไปไม่ได้อีแก้วมา
โอ้โห
เออมารถกันอื่นตามมาสะกดรอยตามมาด้วย
สะกดรอยตามมาด้วย
อดเลยว่าจะไปสักการะพระแก้วหน่อยวันนี้ไม่ได้ไป
เลิกซะเถอะลูก นี่
เลิก จะเลิกได้ยังไงล่ะก็พ่อพาหนูไป
ก็
ไปตอนไหนนะ
เมื่อก่อน
ป้า
อะไรลูก เฮ้ย
คนดูไม่นั่งอ่ะ
เขาก็ไปไปเข้าห้องน้ำเขาสิ
กลัวคนดูไม่รู้เรื่อง
เออ แล้วไปไหนมาแล้วไม่มานั่งสักทีหนึ่ง
พ่อเป็นเจ้าใช่ไหมเนี่ย
เป็นเจ้าลูก
อ้าวเพื่อนไปไหนมาเนี่ย ไปเดินมาด้วยกันนี่
อยากกินออนเน็ตเหลือเกินอร่อย
อืม
สุขภาพดีด้วย
กินรถไหน
รสพีช
ช่วยอะไรพี
เออพีชฟีเวอร์บอกเธอ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ร้องทุกวันเลยจำไม่ได้
ผิวพรรณพีชนี่ต้องผิวผิวพรรณ
อ๋อ
แล้วฟุตพันล่ะ
อาสิฟ้าหน้ามันนี่ต้องฟุตพัน
อืม
แล้วถ้าพวกกระดูกเล็บผมผิว
ไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เลย
ไปทำไมล่ะลูกซื้อออนเนตไปกินครบวงจร
สุด สุดเพล สุดเพล
ถามหลายอย่างน่ารำคาญนะพ่อ
ขอเดชะได้ทรงโปรด
สักแต่ว่ากิน